สวัสดีครับ FP ครับ มาพบกับผมบ่าวมืดช่างดำไม่ได้เรื่องเลยนะครับ
เอาโลดได้เรื่องเลยเฮ็ด
ผสมปูน ผสมปูนก็ผสมปูนเหลว
เอาโลด
แต่ลงมือเองจนได้
เอามันก็ธรรมดาแล้วบ่มีเบาเบานอนเมาถึงเว้ายากบ่อยากเว้านำดอก
จมหนังเนาะบาดนี้
ตอนนี้ก็ต่อแล้วครับ
จบหอดวิศวงวิศวะผสมปูนกะเหลว
เบิ่งแหน่อัน มันบ่ได้แม่นหยังดอกมิสมมีหน้าที่สมนะเอานี่
ครับครับครับ
จัดมา
ครับครับ
เป็นเวียกเป็นงานเนี่ยเป็นหยัง
ก็ ก็ให้มันแล้วเด้อ
ยามเฮ็ดนั่น
เดี๋ยวผมผสมให้เจ้าก็กอ
เออคนมาให้เบิดอีทอีทปูนปูนนะยามขึ้นบ่อยากลงได้นี่โอ้ยขออนุญาตตดได้อยู่นี่อืมเอาออกซะเป็นหยัง
เดี๋ยว เจ้าขึ้นไปเห็นอย่างนะ
ฮะ
เจ้าขึ้นไปเห็นอย่าง
อ๋อบ่ได้ก่อบ่
ก็ยังว่าถ่ายช่องลม ผมเบานี่ร้อยรอบแล้วนะช่องนี้นะ
โอ้ซ่องซ่องผุนเนาะ
โอ้ย
โอ้ย
ข่อยคือเมื่อยเลยวะ
โอ้ยเมื่อยนำดิ เอาอย่าขึ้นมันสิเป็นหยังดูนี่
ข่อยเมื่อยเลยวะ
โอ้ย
เออ
สั่งน้ำคนเด้เนาะ
เออ เออ
ว้าวนี่ โอ้ย
สองหนุ่มอลเวง
เด็กหน่อยก็ว่าเด็กหน่อย
อลเวงอลวุ่นนะ
เบิ่งเดี๋ยวเปลี่ยนมุมกันดอกหนีกันดอก
เด็กหน่อยเว้ายากว่ายังพอฟังดิ
โอ้ยว่าน้ำบ่าวกี่ข้างมันเว้ายากเบิ่งไม่อยู่นี่ก่อนดอก
เด็กหน่อยเว้าเว้านี่มันมันจะฟังปุ๊บดิ
อืม
เด็กหน่อยเว้ายากนี่แต่ผู้เฒ่าเว้ายากนี่ตีล่ะ
เอายิบเอายิบเอายิบเอา
เด็ก
เอาเร็วๆเนี่ยเป็นหยังเดี๋ยวนี้
ผู้เฒ่าเว้ายากนี่เถียงพร้อมบ่นะ
เฮ็ดให้มันแล้วเฮ็ดมันแล้วซะก่อนนะ
โอ้
โอ้เนาะ
เถียงพร้อมเบิ่งเนี่ยโอ้
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เว้าเลยบ่อยากเว้าเด้เดี๋ยวนี้
ฮะบอกเลย
คน
ยังกันนะเว้าแบบบ่อยากเว้า
พูดแล้วคำว่าคนนี่มันคนแท้ๆเนาะคนลงไปคนจนอย่าหยุดเด้อคนน่ะ
ครับผม
อ่าให้รู้จักแน่
เจ้าบ่คนบ่ เจ้าบ่คนบ่
บ่บ่คนดอก คนรถเจ้าน่ะ
โอเคเจ้าเจ้าบ่แม่นคนจ้ะ
มาคนน่ะ มันระว่างมาแบกซอยๆแน่นี่ เอาไปข้างหลังผู้เปิดทำไมยามแบกน่ะ
เอาสิให้เปิดแล้วเพิ่นละไปอันโอ้ยมันก็เยอะจอฉันก็จะเปิดก่อน
นี
เอ้้ยคำว่าเราเปิดแล้วเปิด
โอ้ย เนาะผู้ไปเปิดทางผู้
เอาจนเราหายเลยอะเนาะตั้งแต่เช้า
แต่แม่นมันโพดมันเหลือเนาะบอกให้เปิดผัดบัดยามยกพยังอยากเปิด
เอา เอามันว่าเราเปิดแล้วมันให้ยกเนาะ
แต่แม่นมันหลายอย่างหลายแนวแท้เนาะสุเจ้านี่เนาะ
ตั้งแต่เช้ายันบ่ายสามยังบ่ได้กออีกจะก่อนอยู่
เออว่าสิ
อันนี้แหละบัดยามอยากก่อผัดพากันนอนเล่นนอนหัวอยู่ มันบ่ได้มีเวียกงานการบ่สร้าง
ผู้ใดนอนครับ
โอ้ยเนาะ
บ่ได้นอนมาแต่เองเบรก
อืม
จะถ่ายเจ้าผสมปูนให้
โอ้ยผสมหยังข่อยก็ให้มาเรียบร้อยแล้วเหือจนหำย่อย ขี่บ่ออกเหี่ยวบ่ออกก็แม่นข่อยเนาะ
ผสมปูนเหลวนี่ไหม
เอาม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 าเร็วๆเนี่ยเป็นหยังเดี๋ยวนี้
ผสมปูนกับผสมปูนเหลว
โอ้ยไปเร็วไปสะดุดล้มได้เนี่ย
โอ้ โทษแล้วเนาะ
วัดโอ้
โอ้
มันคือหนักเทสอะ
โอ้ยไปทำทานหนักขึ้นเลยเนาะ
มันหนักอีหลีนี่เอาไปล้าง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
สายสายสายเอาไปไว้สาย
เดี๋ยว
หาโกง
เดี๋ยวเอาเอามาโค้มนี้
เออมันต้องเอาที่แรกแค่ก้อนละพี่
เดี๋ยวเอาเอาโค้มนี้นะ
เอา
เอาพ่อไอ้บ้าง
มันดันขึ้นบ่
เอามาสองอันตัวนี้วินเอาค่อยที่ขานหยางเห็นไหมงั้นนี่บอกไอ้
แล้วแต่ตามสะดวกสบาย
ขี้คานยากกับคานมาสิล่ะ
โอ้ยยังสิเว้าน้ำหิบคนหิบคนให้มันแล้วนะเบิ่งยับออก เบิ่งมันขวางหูขวางตานี่ มาเร็วๆเนี่ย
เอาไปเถอะพี่
ยับออกเนี่ยนะอย่ามากรีดเลยนะ
เอา
อย่ามาหัวคำเว้านั่นว่าน้ำเรียกงานการบ่ทาง
เอามา
โอ้ยปวดแล้วเนาะ
เอาเลี้ยวปูนี่ตั้งให้เลี้ยวเลยนี่ปูเนี่ย เอาไปให้ประเคนให้อยู่บ่
ว้ายพระเกียนนู่นแหละรู้จักเนี่ยอันเชิญเนี่ยองค์ที่ลงเลยนี่
โอ้ย
องค์กำลังลงเลยนะนี่
ขอขึ้นเมื่อยหน่อยวะ
เออเราต้องบอกกินข้าวเที่ยงแล้ว
นี่ใช้ระดับแบบนี้
กินข้าวเที่ยงเป็นยัง
มึงเนี่ยก่ออิฐอยู่บ่เนี่ยบ่ใช่พ่อก่อนอยู่กินข้าวเที่ยงอะลุงว่างอะไร
เอา กินก่อนโลดเดี๋ยวค่อยสิเฮ็ดดอกเบิ่ง
อืมเอา ท่านบอกกินข้าวมันบ่มีแห้งได้
ลุงว่าง
หึ
ตั้งแต่เช้ามาจนบ่ายสามเลยยังบ่ได้พอก่อนเลยได้ก่ออิฐนี่
ยังบ่ได้จะก้อนบ่แห้งแล้วเนาะ
เออ เอาคำเดียวสังไงพาไปหันพาไปนี่อยู่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยยังสิก่อดอก
รวยไปรวยมาอยู่
เออแล้วสิเอาแบบใดล่ะ
โลดให้ก็ฮดปุ๊บ
มันให้ทำก็ทำเลยก็ใครอยู่เยอะงานเยอะเลยไม่มีอันเอาสักอย่างนะ FC เอ้ย
ข่อยกระถาสร้างดำผสมปูนให้ได้ดนล่ะ
โอ้ย เอาเอาเอาความ
สามชั่วโมงล่ะ
อันจังใดก็ร่วมค่อยๆนี่ละเอาแค่นี้แล้วเนาะครับเก้านาทีแล้วครับ ขอบคุณมากครับ
ไม่ฮอดเร็วเลย
จังใดก็จะลืมเบิ่งโฆษณาให้ในเด้อครับ
บอบอบอ
มาเบิ่งดูนี่หันหน้ามาดูอือเอาสะดอกโทษแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
เอาเจ้าคือคนเก่าเร็วเลย
เอา
ของข่อยก็ยังหกนาทีนึงสนะ
ได้หัวกระสร้างแล้ว
โอ้
เออใช้อันเชือกอันนั่นเจ้านะ
เชือกหยัง
เชือกมันเหี่ยหมดแล้วเลย
มันเหี่ยน มันคืออหยังมันคือมันเหี่ยน
มันเหี่ยมันเหี่ยไปแล้ว
แต่เจ้าเฮ็ดงานจังไดเจ้าคือถิ่มแหละ
โอ้ยจักผู้ใดละถิ่มเนาะ
ถิ่มซะถิ่มซ้ายไป
เบิ่งเดี๋ยว
เอาจักเม็ด
หือ
ลงก่อน
นะเอาสามเม็ดก็พอแล้วล่ะ
นี่ก็ตัดเอา
ก็ข้างในบ่มาเนี่ย
ก็ทอดแต่เพลงหลังขึ้นเพลงเดียว
ต่อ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 เงียบไว้เงียบเงียบอยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆ
อยู่ซื่อๆนั่นไหนอยู่ซื่อๆขี้เขียวข้างใต้นี่บ่
ทางไต่เลยทางแต่มันขยับอยู่ดิ
โอ้แถวเทิงอ่ะเทิงเทิงสั่น
อยู่ซื่อๆนะโอ้มันก็ได้เจ็ดนาทีหนึ่งนะ
โอ้ หันใจบ่หมอนท้องเลยนี่ป้าคือ
ผสมปูนครับผสมปูน
ฮู้จักอยู่ดอกบ่ต้องมาประกาศดอกที่ผสม
จ้างดำมาผสมให้ผสมเองก็ได้ปะ
โอ้ยอย่าสู้เว้า
บ่ได้น้อยใจเด้บ่ได้น้อย
ให้ซะหิมให้คันอยากให้นะพูดแล้วเนาะ
ผสมปูนกับผสมปูนเหลว
ตัวปูนแข็งๆ มันเหลวโพด
ลำบากผู้อื่น
อืมอย่ามาหาเว้า แสดงเอาผู้เดียวโลดข้อยบ่แสดง
อยู่ซื่อๆว่าอยู่ใกล้ๆกล้องอะอยู่ซื่อ
เออ เออข้อยบ่อยากแสดงนำดอกแสดงโลด บทบาทพระเอกเจ้าน่ะให้พร้อมแหมบีบน้ำตาพร้อม
โอ้ให้ความร่วมมือนะครับว่าให้ความร่วมมือจังอยู่เลยไหม
บิด เอาๆ ครับครับครับ
เพื่อเขาจะของอะนะสู้ยกนิดสองนิ้วเนี่ยแบบว่า
เออ เอาๆผมสิผมสิพยายามร่วมมือซะ
ให้ความร่วมมือเนี่ยแบบว่า โอ
ผมสิ้หุบปาก
เอาเอามันคือบ่ได้เนี่ยจ้ะ
ฮะ
เอาคือบ่ได้เนี่ยทางดำว่าให้ยกมือให้ยก
เออ
เอ้าก็ฮู้
แล้วมีครูพร้อมได้ครูได้สายตาพร้อมได้เบิ่งเนี่ยโอ้
เออ
เอ้ย
อิหยังฮู้จักแน่
จักหยัง
วิศวะครับ วิศวะเกิน
บ่แม่นเกินวิศวะขาดขาดเกิน
โอ้ยเนาะ
วิศวกะสิ
โอ้
เบิ่ง
นะครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อครับเด้อ
เอาเอาส่ำนั้นล่ะอย่าเอาหลายๆ
เอาเราผสมปูน
ไปกดไลค์กดติดตามให้ช่างดำในกดจักสองเทื่อนี่ครับ ครับ สวัสดีครับ
โอ้